ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับพี่น้อง หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานครับพอดีว่า ไปขับรถอัดฟางครับพี่น้อง ฮะ เราอยู่กับเจ้าสมิตโม รุ่น 5 ครับพี่น้อง SH 210 ครับ control ด้วยชายน้อย10 speed ครับพี่น้อง เฮ้ย ก็ อากาศวันนี้รู้สึกว่าจะหนาวๆนะพี่น้อง มาแล้วครับนี่ เสียหนุ่มครับโอ้ย ใส่กระบะบ่ โอ้โหโห วันนี้เราวิ่งอยู่2 คันครับก็จะ น่า อยู่กับ สายยกนะครับวิ่ง2 คันกับเสียหนุ่ม โอ้ย เอาไม่เบิ้งเอาไม่เบิ้ง โอ้ยเสียง แทงหูเลย <laughs> ลงมาแม่ ตอนนี้ชายน้อยก็ใส่กระบะให้เสียหนุ่มอยู่ครับ ดินช่วงนี้ก็อาจจะเปียกหน่อยนะครับพี่น้อง ไปลง อากาศก็หนาวๆครับพี่น้อง ออกตัวออกตัว เบิดแล้ว ถอย ก็ไม่ได้อยู่ เกือบเดือนหนึ่งครับก็รู้สึกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายเจ้าสมิตโม อีกหนึ่งคันนะครับ พอดีว่าได้ข่าวว่าเท่าแก่ซื้อ เทรลเลอร์ตัวใหม่นะครับ ได้ข่าวว่าจะเป็น ร็อกกี้195หรือเปล่าครับ เขา เดี๋ยวจะพาไปดูครับพี่น้อง นี่เราก็มาชม ชายน้อยกับเสียหนุ่ม ไปก่อนครับพี่น้อง มาดูครับว่าชายน้อยใช้ ใส่ให้กี่ตักนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้อง นับดูครับ ลงมาลงมา
ไปบ่
ไปไหน
ไม่
ทางเขามันอันนั้นบ่
เนี่ย
ทางเขานะ มันโหดบ่
ฮะ
ทางเขามันโหดบ่
โอ้ธรรมดา
บ่
ที่มันเก่ง
ใครอยู่นั่น
มีแต่หลวงพ่อที่อยู่บัด
โยว่าและอีดิ
นี่ด้านดินอยู่บัด
อยู่บ้าน
ไปทางมาอะไรโทรศัพท์
เห็นแล้วเมื่อกี้โอ้ยโบนัสออกครับ ชายน้อยโบนัสออก อุ้ย เขาได้14ไหม iPhone 14ว่ะ โอ้ บอกเสียหนุ่ม13ครับ <laughs> เอาแล้ว ลูกน้องใช้ iPhone 14ครับโบนัสออกซื้อเลยครับ
หัวซื้อเนี่ยก็ติดขนาดนี้
ไหน ไล่นี่นะ
ไอ้
กัญชานะ
ไปกันท่า
เหรอ
อันนั้นเลย
วีคือเพลงเนี่ย มัน3โต้หรือเปล่าจะไหน
โอ้สามตัวที่หน่อยกลัว
อุ้ยอย่าว่าโต้ละร้อยกว่า โอ้ยอดัมเอาหยังไป
ไม่ได้หมด
เดี๋ยว เต็มยัง โอ้ ปาด จัดหนักพูด เดี๋ยว ไปก่อนเลย220บวกโบไปก็นู่นนะฮะ 2426ประมาณนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาต กลับก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ